แต่ชูชกคนเดียวก็เที่ยวออกขอทาน ขอทานได้ทองถึงลอยกระสาบ เป็นลาภตามความเข็นใจครั้นจะไว้กับตัวหรือก็กลัวภัยคิดไปเห็นลวนเล ขัดสมิง ก็เอาทรัพย์สินเงินทองนั้นไปฝากแก่ สองสกุลเกลือแห่งหนึ่ง เป็นที่พึ่งที่พอจะไว้ใจกันมาแต่ก่อน เท่าก็ปรับทุกข์ร้อนทางว่าจะอวดไม่ว่าโอ้เจ้าเอ๋ยโอ้เจ้า เรานี่ค่อยมั่งคั่งขึ้นเพียงเพียงนี้มีเรียกว่าโอ้เจ้า แต่ตัวเรานั้นแก่แก่ แก่เท่า เที่ยวค้างคืน ปะอาคำเมิดหาดึกหาเดินรอหลับไหล ปะไอโจรคนจะไหลแล้วมันก็แก่พก มันก็จะย่องให้ยกยักเอาไปได้แล้วก็ไม่พอที่วัดจะยาก เท่าเฝ้าฝากแล้วก็ฝากเล่าว่าเราไม่ให้ท่านเผาเปล่าป่วยการ เอาเถิดเราจะทดจะแทนคุณท่านเมื่อภายหลัง โชชกคันฝากทองแล้ว ก็เที่ยวออกขอทานขอเลื่อยมาตั้งแต่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปทุมธานี แล้วก็เลื่อยมา อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี ชัยนาท เลยไปนู่นนะกำแพงเพชรนะ ไปหากินที่กำแพงเพชรมาตั้งสองสามวันเสียงแห้งหมดเลยโยม ไปยันกำแพงแล้วเลื่อยย้อนกลับมานครสวรรค์ มาที่ชัยนาทนี่นึกว่าแย่ซะแล้วเว้ยวันนี้จะขอทานได้มั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้โยมเอ้ย เออทายกว้ย หาขันใบใหญ่ๆมาเที่ยวเดิน บอกบุญก็โยมหน่อยเอาเงินสร้าง วัดเรา สร้างศาลาเมนเนี่ย มาด้วยกันทุกคนเนี่ยถ้าอยู่ทางใกล้ๆนี่แล้วก็ เข้าหมดนะโยม เออมาช่วยกันสร้างหน่อยเอาทายก
ไม่ต้อง
เออเอ
เดี๋ยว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 
อ ฮะ
ประกาศเลยนะวันนี้นะ
ไม่อ่ะ
งดรับตังเหรียญโยม
เฮ้ยเหรียญเหรียญก็ให้เป็นแบงค์ดอนนะนะเหรียญดอนนะนะ เออเออ เออ ราคาคือเท้า ชันลาชื่อว่าตายชูชกตัวสั่นงานงกไม่ชูชก ขึ้นใจ เอ ย หาย ชี
ยบเฉียบ
ยบเทียบเที่ยวเล่ลอนจอนจาดนับไปทุกวัดทุกวี หาเงินทองไม่มีเลี้ยงชีวี ไม่ไหว พ่อแม่นั้นนาละท่านก็มาตายจาก พี่น้องก็จนยากเลี้ยงปากท้องไม่ได้เออ หาย เทียบเที่ยวขอทานไปทั่วละตั้งแต่ตัวเล็กๆและขอมาตั้งแต่เด็กจนแทบจะเดินไม่ไหว เอ้ยที่ไหนมีงานวัดเขาผูกพัตสีมา ก็หากะลาก็ไอที่ใบ ใหญ่ๆให้นั่งตรงปากประตูนะชูกะลาขึ้นคอแล้วทำมือเงกงองอประเดี๋ยวก็ขอ ได้เออ หาย เทียบเทียบจากทุนนิเวศขอไปทัว ที่สารที่อเม ริกาฉันก็เคยไปไทยที่อเมริกาละผมนี่นาชอบชอบมันมี มีหอบมันเต้นกัน แต่ใจมันมีโอมีเยวก็มันมีเฮวมีฮึบมันเต้นจังหวะกันกระตืบกระตืบกระตืบแล้วฉันนี่ชอบเข้าใจ ฉันเดินผ่านมา ละผมเดินทาง ละขอทานผ่านมาทางนี้เห็นพ่อแม่น้องพี่ที่วัดนี้มากลายเอ้ยเอ้ยเห็นเขาดังฟังธรรมฉันจำต้องขอทานใครมีเขาตก เขาสารกันเอาสิบล้อมาใส่เอ้ย หายจังให้กล้วยก็เอาอีกทั้งมะพร้าวก็ชอบขนมเคี้ยวกรอบกรอบแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้เออ หายทางให้ข่าวให้ของเงินทองก็ดีบอกจริงๆน้องพี่ตอนนี้ไม่มีใช้ เออ หา โยมให้แบงค์พัน โยมให้แบงค์พันชูชกก็มีทอน โยมให้แบงค์พันชูชกก็มีทอนแต่แบงค์เกชาก่อนละมันใช้ ไม่ได้ ให้ เทียบเทียบโยมมี ให้สุขทางโลกให้ยมสุขและกรรมให้สุขเลิศสุขล้ำนะล้ำรวยกว่าใคร ให้มีรถเบนซ์ไว้ขับเล่นขี่โชว์ให้มีวันวอให้มีสีลองเอ่ยให้ เทียบเทียบมีโปลลีก็ลดดีแนวนา นี่โตโยต้านักคมาลีขี่คล่อง เออ ให้มี เล็กแปดซูโซเกตตานำเลสารพันอีโซโซ นี่ตันละเซปโลโลสลอย เอ จะขออวยพรให้โยมทายก วัดวังเคียนนี้ได้คู่เหมาะสมได้คู่เชยชมไอทีนมโตโต เอ้ย หาย เฮียเฮีย ชูชกขอทาน มาถึงบ้านวังเคียน ก็ได้รับแรงใจแรงศรัทธาจากโยม ชาววัดบ้านเคียงแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ได้ทองแล้ว ก็ หวนกลับกลัวเกลอเกลอจะทำบุญ หมุนมาประเดี๋ยวเดียวก็อึงคนึงไปทางบ้าน จึงลองถามไปว่าเฮ้ย มึงสองคนอยู่กันหรือไม่ว่างั้น สองผัวเมียได้ยินชูชกกลับมาก็ตัวสั่นละลิกละลิกว่างั้น ตานี่ปลิบปลิบ บอกว่าโยคะท่านเจ้าขลัว เชิญตัวท่านขึ้นมานั่ง ชูชกก้าวขยิกขยัดเหยียบเยินขึ้นบันได ก้นยังไม่กระทั่งฝากปากก็ทวงว่าทอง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  ทองของเราเอามาฝากแก่ท่านไว้ เอามาให้ประเดี๋ยวนี่ประเดี๋ยวนี้ขมีขมันงาน นางสองผัวเมียก็จนปัญญาบอกเงินทองนั้นเอาไปใช้ซะหมดแล้ว โชชกได้ยินคำว่าหมดนะโยมเอ้ย ลมออกหูวึด วึดวึดเลย มามาเหนื่อยๆแทนที่จะได้ยินว่าเงินทองยังอยู่ ดันกลับมาได้ยิน ว่าเงินทองหมดเลยก็จึงบอกว่าเฮ้ย มึงมาอาจใจกันถึงเพียงนี้ มึงคิดดูให้ดีนะเว้ย ไม่ไทยสันเขาทรายยอดสนั่นแซมสั้นพงศักดิ์เล็กไอ้เข้มไอ้บัวขาวนี่กูนักมาหมดแล้วว่างั้น ทุกวันนี้กูยังหาคู่ซ้อมไม่ได้ว่างั้น โอ้สองผัวเมียได้ยิน ว่า ไอ้บัวขาวมันยังนอกมากูสองคนจะรอดหรือเปล่าว่างั้น ก็หมุนเข้าไปในห้องจุงแม่ทองอมิสดา ออกมาสะเอะหน้าเสนอนวลทำจริตกระบิดกระบวนสะบิ้งสะบัด นั่งเท้าแขนเอ็นตะหยัดแล้วก็เยี่ยมหน้า ว่าเงินทองหมดแล้วไม่เป็นไรคุณตา เหลือลูกสาวคนเดียว ก็จะยกให้นะงั้น แล้วแต่ท่านจะกรุณานับเนื้อกันมาแต่ก่อน จะเลี้ยงไว้กับเอวอู่หรือจะเป็นคู่เคียงหมอนว่างั้นโอ้ชูชกได้ช่องเลยมันบอกให้ไปคู่เลี้ยงหมอนได้เสร็จกุละว่างาน ก็เอานางอมิสดาเป็นคู่เลี้ยงหมอน พานางอมิสดาไปอยู่บ้านทุนวิทย์
อ๋อ
นางก็
แสดงว่ามิตรดานี่ได้ผัวแก่
ใช่
ชูชกได้เมียเด็กว่างั้นเถอะนะ
ใช่ใช่ ก็พาไปอยู่บ้านทุนวิทย์ ปลนิบัติเท่าชลาตาชูชกดีผักหญ้าน้ำท่าตักหา แต่คนเรานะถึงจะแก่ ความรักความหึงหวงมันก็มีโยม เออชูชกบางทีขอทานหายไปนาน กลับบ้านก็ดึกดึกเดินเดินว่างั้น ชาวบ้านก็ซุบซิบนินทากันบอกเท่าชลาตาชูชกไปดิดติดเด็กว่างั้นนะ นางอมิสดาก็น้อยใจว่างั้นชูชกแก่ก็ยังมีไฟนะว่างั้นนะ ยังมีเด็กว่างั้น คนเรานี่มันอยู่ใกล้กันนะอย่างว่าแหละโยมเอ้ย ฟืนกับไฟเชียวนะ ฟืนกับไฟนี่อยู่ใกล้กันไม่ได้ แต่นี่ฉันเห็นมาตั้งแต่เด็กเลย ที่บ้านฉันเนี่ย ขอทานมาพักที่วัดฉันยังเด็กอยู่เลยยังไม่ได้ เข้าโรงเรียนปหนึ่งมั้ง มันพักกันอยู่ที่วัดเนี่ยขอทานแถวบ้านเรานี่เยอะนะ แถวชัยนาทเนี่ยไม่ได้ครับ เออบางคนบางท่านก็นึกว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันก็อยู่ชัยนาทนี่นะโยม ฉันอยู่ไกลๆโยมนี่แน่ อดแหม่ขอทานมาพัก มาพักดิเอามาพัก โอ้รอบแรก เดี๋ยวโยมประกาศ ไอ้พนีให้โยมฟังก่อน รอบแรก เลขท้ายสี่ตัวออกมาแล้ว รางวัล เลขท้ายสี่ตัวประจำงวด วันที่ สามสิบ กันยา
ไอ้เลขท้ายสี่ตัวนี่มัน
เลขท้ายสี่ตัว ออกมาแล้ว บันไดบันไดสวรรค์ขั้นที่หนึ่ง ประจำเลขสาม ในหลัก แล้วก็ หลักที่สอง ก็สอง หลักที่สาม ก็สาม หลักที่สี่ ศูนย์
ทำเป็นออกหวยเลยเนาะ
โอ้อย่าลืมนะโยมได้สามพัน
เอาปะ เดี๋ยว ประกาศมาอีกทีโยมข้างหลังควักปากกาจดไม่ทันนะ
อ๋อ เลขที่ออกประจำวันที่ หนึ่งตุลาเลขที่ออก สาม สอง สามศูนย์
เอาละมึงเขาเนี่ย
ไม่
ร้อยคูณร้อยแน่
มันมันความอิจฉาริษยากันนะความน้อยเนื้อต่ำใจ นางอมิตดายังเด็กก็จริงแต่มาได้ผัวแก่ก็หลงในผัวแก่เหมือนกัน ชูชกกลับ ไปขอทานเที่ยวหายไปนานๆดึกๆเดินๆไม่ค่อยจะกลับบ้าน บางทีก็กลับถึงตีสอง แม่นางอมิตดาก็ตะงอนตะงอดชูชกแกก็ปลอบใจ แม่อมิตดาว่า เป็นเมียพี่ชกอย่าใจน้อยไปเลยดาน้องขอทาน กลับตีสองอย่ามนมองแต่สดสโลอะสโลช้าๆเป็นเพลงเพลงเพลงเมียในร้อยอย่าน้อยใจอ่ะ เอามาแต่ง เออตีตีสโลสโลอ่ะ เป็นเมียพี่ชกอย่าใจน้อยไปเลยดาน้องที่ขอทานกลับตีสอง อย่ามนมองเท่าซอย แต่งนิ่งเด้งนิ่งเต็ง อ่า แม่จังหวะไม่ไม่ได้ซะแล้ว อย่ามนมองเศร้าซอย ทอพี่รู้ดีป่านชะนีเมียพี่คงคอยนั่นเชียวนาที่ นั่นแน่จังหวะนี้เนี่ยถูกแล้ว เป็นเมียพี่ชกอย่าใจน้อยไปเลยดาน้องพี่ขอทานกลับตีสองน้องดาอย่าได้มองเศร้าซอย พอชกรู้ดีป่านชะนี้น้องดาคงคอย น่าทานได้เงินมาน้อยต้องเดินขอไป จนหัวมน เป็นเมียพี่ชกอย่าใจน้อยไปเลยดาเจ้า แล้วขอทานชาวบ้านเขา ยายดาน้องเจ้ามาเคืองคุณ ขอทานอย่างพี่ขอไปหลายที่เจอคนใจบุญ โลใหม่จะแม่คุณ พี่ชกไม่เคยนอกใจ ดาคงคิดว่าพี่ชกเที่ยวบา ทุกคืนเที่ยวอาบอบนวดจนดึกเดินทอควันยืนชกไปที่ไหน ชกไม่เคยเที่ยวครั้งเดียวก็ไม่เคยไป สาบานน้องดาก็ได้ชกไม่เคยไปเลยครั้งเดียว เป็นเมียพี่ชกอย่าใจน้อยคิดเครื่องผัวโอ้แม่น้องดาทุนหัว ใช่ว่าชกนี่เที่ยว เอกสองสามวันขอทานได้มากแล้วเที่ยว หักค่ารถนิดเดียวที่เหลือยกให้หมดเลย ดาคงคิดว่าพี่ชกเที่ยวบา ทุกคืนเที่ยวอาบอบนวดจนดึกเดินโทควันยืนชกไปที่ไหน ชกไม่เคยเที่ยวครั้งเดียวชกไม่เคยไป สาบานน้องดาก็ได้ชกไม่เคยไปเลยครั้งเดียว เป็นเมียพี่ชกอย่าใจน้อยคิดเครื่องผัวโอ้แม่น้องดาทูลหัว ใช่ว่าชก นี่เที่ยว เอกสองสามวันขอเงินได้มากแล้วเที่ยว หักค่ารถนิดเดียวที่เหลือยกให้หมดเลย ตีตีเพลงนี้อีกตีเพลงนี้เนี่ยคือตีเพลงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแก้เดี๋ยวผู้หญิงแก้เออ
เหรอ โอ้จะต้องให้ร้องแก้ด้วยเหรอ
เอ้ยมา
จะให้แก้ไหมโยม
เอา ต้องแก้หน่อยต้องแก้หน่อย
เป็นเมียพี่ชกไม่ใจน้อยหรอกพี่จ้าทำไมผิดคำสัญญาไม่กลุ้มอุรา เศร้าซอย ถ้าพี่ซื่อตรงจะไม่พะวงนั่งคอย ได้เป็นเมียพี่ชก ถือว่าโชคดี มีบุญ เป็นเมียพี่ชกไม่ใจน้อยต้องเข้มแข็งเชื่อสามีชี้แจง ไม่ระแวงเครื่องคุณ ถ้าหากพี่ชกนั้นทำหน้าที่สมดุล ไม่ทำเรื่องวุ่นวุ่นน้องดาไม่ว่า อะไร ขอทานแล้วกลับไม่มัวเที่ยวครับเที่ยวบาร์ไม่ดื่มเหล้า เมายา เห็นหน้าตา แจ่มใส ดาคงไม่กลุ้มมีแต่ภาคภูมิหัวใจ อีกไม่นานเท่าไร พี่ชกคงได้เป็นนายทุน เป็นเมียชูชกไม่วิตกคิดหึงผัวจะอยู่เย้าเฝ้าครัวมิให้ผัวต้องบ่น ถ้ามีเมียน้อยนั่นแหละชูชกจะโดน อาจจะเจอมีดโกนโจรออกจากห้อง ไม่ทัน เลิกงานแล้วกลับไม่มัวเที่ยวครับเที่ยวบาร์ไม่ดื่มเหล้า เมามา เห็นหน้าตา แจ่มใส น้องดาไม่กลุ้มมีแต่ภาคภูมิหัวใจ อีกไม่นานเท่าไร พี่ชกคงได้เป็นนายทุน เป็นเมียพี่ชกไม่วิตกคิดหึงผัวจะอยู่เย้าเฝ้าครัว มิให้ผัวต้องบ่น ถ้ามีเมียน้อยนั่นแหละพี่ชกคงจะโดนอาจจะเจอมีดโกนโจรออกจากห้อง ไม่ทัน
ก็ผ่านไปแล้ว เมียในร้อยไอ้เป็นเมียชูชกอย่าน้อยใจ นางอมิตดาเสียใจว่างั้นว่าเขาบอกว่าได้ผัวแก่ ก็เดินร้องไห้กลับมาน้ำท่าไม่ได้ เดินร้องไห้อีปุดอีป่องกลับมาชูชกนั่งรอเมียอยู่ที่หัวบันได เห็นนางอมิตดาเดินร้องไห้มาก็ถามว่าโธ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  แม่อมิตดาจ๋า แม่ยอดอาหารเย็นแม่ยอดอาหารคำของพี่ชก เป็นอะไรไปแล้วจ๊ะคนดีจึงได้ร้องไห้มาว่างั้นเนี่ยนะ ก็บอกว่าถูกนางพรามณีมันด่าเอาต่อไปนี้น้ำกูจะไม่ตักผักกูก็จะไม่หาข้าวกูจะไม่หุงว่างั้น ชูชกก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชก ทำเองว่างั้น ก็แม่นางอมิสดาให้นึกถึงพระเวสสันดร ที่เขาวงกต บอกเอาต่อไปนี้ก็ต้องไปขอกันหาชาลีให้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นข้าจะไม่อยู่กับแก มาชูชก ได้ยินเขาวงกตก็เข่าอ่อนเลย บอกว่าโธ โธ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 แม่อมิตดาจ๋า เขาวงกตมันไม่ใช่ไกลๆมันเขาพลองมาอะไรเล่า พี่ชกไปคงจะเดสมอลเล่เขาไปแน่แท้ว่างั้น เออ นางอมิตดาก็ยื่นคำขาดบอก แกไม่ไปไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะหาผัวใหม่ เอามันพวกตีละนาดนี่ละวะ ว่าพวกพวกตีละนาดก็ มีคนมาคุมหมดแล้ว เออ เออมาชูชกได้เย็น นางอมิสดาจะไปเอาก็พวกละนาดเท่านั้นเอง บอกอ่ะ เขาวงกตแค่นี้เองเดี๋ยวพี่ไปแป๊บเดียวก็ได้กลับ ก็ให้นางอมิสดาจัดหาเครื่องเสบียงกัง ไปกินตามทางที่กินก่อนก็ผ่อนไว้ข้างล่าง ที่กินก่อนก็ผ่อนไว้ข้างบนที่กินที่หลังก็ไว้ ข้างล่าง ชูชกก็แต่งบ้านแต่งช่องให้แน่นหนา ก่อนจะออกไปก็ไล่เวทไล่มน เดินเวียนขวาพระทักษิณ ก่อนจะไปโยมเอ้ยทองฟ้าก็แดงอีแรงอีกาบินออกรับหน้า คนเรานี่จะไปป่า จะไปป่าเหมือนบ้านเราสมัยก่อนป่าเยอะนะจะไปป่าก็ เอาเสียงเป็นเพื่อนมางั้นนะนะ ชูชกก็เดินไล่มน ไล่คาถาไปตามทาง บอกว่า ปานาละท่านไม่ให้ฆ่าสัตว์ แต่ฆ่าปลาวัดแล้วก็ไม่เป็นไร อาทีนาละท่านไม่ให้ผิดเมียแต่เจ้าตัวยอมเสียแล้วก็ไม่เป็นไร กาเมละท่านไม่ให้ผิดเมียแต่เจ้าตัวยอมเสียแล้วก็ไม่เป็นไร มุสาละท่านไม่ให้พูดปดและแต่พูดตลกแล้วก็ไม่เป็นไร สุราก็แปลว่าเหล้าถ้ากินไม่เมาแล้วก็ไม่เป็นไร อ้าวกลึบตะละลึบกลึบกลึบแม่ชูชกเดิน เด้งหน้าเด้งหลังจ้าจริงจ้าละมาจ้าจริงจ้าเข้าไปในป่านู่น เดินเด้งหน้าเด้งหลังไป ก็เข้าไปในป่า ไม่รู้ว่าเมือง เขาวงกตอยู่ที่ไหน พาเข้าไปในเมือง พิชัยเชตุดรขณะนั้นชาวพระนครยังโกรธเคือง เรื่องพราหมณ์แปดนายที่มาทูลขอช้างไป ก็ลุมขว้างลุมตีใหญ่เท่าชลาตาจูชก